แต่ จำเลยอ้างอะไรได้ครับ จำเลยอ้างอะไรได้ จำเลยเนี่ยอ้างบันดาลโทสะได้นะครับ ศาลฎีกาเนี่ยนะฮะพิจารณาแล้วเห็นว่านะแม้บีนะครับจะเป็นภริยาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของจำเลย นะครับ แต่การที่บีเนี่ยเอาชายชู้เข้ามา featuring กันเนี่ยนะครับก็ถือเป็นการข่มเหงจำเลยอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมแล้ว นะถือเป็นการข่มเหงจำเลยอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมแล้วนะฮะ จำเลยเนี่ยนะครับก็เอามีดนะฮะที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ วิ่งเข้าไปแทง นะฮะเนี่ยกำลัง featuring กันเลยนะฮะ จำเลยเนี่ยวิ่งนะฮะเอามีดพับเล็กเนี่ยออกไปแทงนะครับนายเอถึงแก่ความตาย นะครับเช่นนี้ นะฮะ แม้จะไม่ใช่เป็นการอะไรเอ่ยประทุษร้ายอันละเมิดด้วยกฎหมายที่จำเลยเนี่ยจะสามารถป้องกันตามมาตราหกสิบแปดได้ แต่พฤติกรรมดังกล่าวนะครับศาลฎีกาก็มองว่าการกระทำเช่นนี้ถือเป็นการข่มเหงจำเลยอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมแล้ว นะครับถือเป็นการข่มเหงจำเลยด้วยอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมแล้วพอเป็นการกระทำโดยจำเป็นเสร็จปุ๊บนะครับผมบอกแล้วว่ามันก็ถือว่าเป็นการข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม ใช่ไหมฮะเป็นการข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม พอขอไข่ไปตีคอควายเสร็จปุ๊บคอควายเกิดอะไรขึ้นครับคอควายเกิดโทสะขึ้น นะครับคอควายเกิดโทสะขึ้นนะครับพอเกิดโทสะขึ้นเนี่ยก็รีบวิ่งทำร้ายขอไข่นะครับรีบวิ่งทำร้ายขอไข่นะเช่นนี้เนี่ยนะครับคอควายเนี่ยก็สามารถอ้างบันดาลโทสะ นะครับอ้างบันดาลโทสะโทสะขออภัยฮะอ้างบันดาลโทสะนะครับต่อขอไข่ได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยนะฮะคอควายเนี่ย นะครับด้วยความที่รู้ว่าอะไรเอ่ยด้วยความที่รู้ว่ากอไก่เนี่ยเอาปืนนะครับมาจ้องที่ขอไข่เพื่อให้ขอไข่ตีตนนะครับคอควายเนี่ยจึงวิ่งไล่ทำร้ายกอไก่ด้วยนะครับไม้เรียวใช่ไหมฮะฟาดไปทีนี่ขาเป็นแนวเลยนะครับหรือบางครั้งเนี่ยก็อะไรเอ่ยก็ด้ามไม้แบตนะครับหรือก้านมะยมหน้าบ้านนะครับตัวผมเนี่ยโดนจนชินนะครับอันนี้เนี่ยด้วยลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าพ่อแม่เนี่ยนะครับดุด่า หรือว่าอะไรเอ่ยหรือว่าสั่งสอนตีสั่งสอนตามจารีตประเพณีถูกไหมครับเช่นนี้เนี่ย ถ้าพ่อแม่ดุด่านะครับหรือตีสั่งสอนนะฮะ ลูกเนี่ย ถ้าอยู่ดีๆลูกโกรธแล้วเอามีดไปแทง นะครับเช่นนี้ลูกก็จะอ้างบันดาลโทสะไม่ได้ ถูกต้องไหมฮะเพราะว่าการกระทำของพ่อแม่เนี่ยมันไม่ใช่เหตุอันไม่เป็นธรรม ถูกต้องไหมฮะ มันไม่ใช่เหตุอันไม่เป็นธรรมพอกอไก่พูดเสร็จปุ๊บขอไข่ในฐานะลูกนะฮะ ไม่รู้ยังไงนะครับเกิดความใจเย็นกอไก่เนี่ยขอไข่นะฮะขอไข่เนี่ยเกิดความใจเย็นนะครับพูดไปว่า เสร็จแล้วก็ให้เสร็จกันไป นะครับเสร็จแล้วก็ให้เสร็จกันไปนะฮะคำตรงเนี้ยนะฮะทุกท่านสังเกตเลยเหมือนเขาจะไม่เอาเรื่อง ถูกไหมครับเหมือนเขาจะไม่เอาเรื่อง นะ ปรากฏว่ากอไก่เนี่ยยังไม่จบกอไก่พูดอะไรต่อฮะกอไก่พูดว่าเสร็จแต่มึงกูไม่เสร็จ นะครับ อ้าวมึงจะเสร็จใช่ไหมก็เรื่องของมึงนะครับแต่กูไม่เสร็จ นะครับกูไม่เสร็จ ให้ทุกท่านดูอย่างนี้นะครับ สองคำประกอบกัน มึงไม่นักเลงพ่อมึงถูกกูฆ่าตั้งแต่เล็กๆนะครับมึงไม่มีน้ำยานะดังนั้นเนี่ยจำเลยเนี่ยก็สามารถอะไรเอ่ยอ้างป้องกันไม่ใช่เดี๋ยวอ้าง ว่าเป็นการกระทำโดยบันดาลโทสะได้นะครับศาลฎีกาบอกนะฮะ การที่โจทก์ร่วมกับพวกจอดรถขวางจำเลยไม่ให้ไปทำงานนะครับและโจทก์ร่วมเนี่ยมากระชากประตูรถและทุบกระจกรถหลายครั้ง เท่ากับเป็นการข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมจำเลยอ้างบันดาลโทสะได้จำเลยอ้างบันดาลโทสะได้ นะครับเห็นไหมฮะการที่คุณเข้าไปกระชากประตูเขาไปเคาะเคาะทุบกระจกรถเขาเนี่ย นะครับมันเป็นการกระทำอะไร มันเป็นการกระทำต่อทรัพย์สิน ถูกไหมครับมันเป็นการกระทำต่อต่อทรัพย์สินของเขา ใช่ไหมฮะ ต่อทรัพย์สินไม่พอนะครับคุณไปจอดรถขวางอีกนะครับพฤติการเช่นนี้ศาลฎีกามองว่าเป็นการอะไรฮะเป็นการข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อจำเลยใช้ปืนยิงเนี่ยจึงอ้างบันดาลโทสะได้นะฮะจึงอ้างบันดาลโทสะได้การกระทำของสอ นะครับเป็นการกระทำโดยบันดาลโทสะโดยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงอันนี้ประเด็นที่ผมบอกไปแล้วถูกไหมครับ แต่พอเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของสอเนี่ยจะอ้างบันดาลโทสะด้วยไม่ได้ นะครับจะอ้างบันดาลโทสะด้วยไม่ได้ พูดง่ายๆว่าแม้คุณจะสนิทกับสามีขนาดไหน นะครับคุณจะสนิทสามีขนาดกับสามีขนาดไหน ถ้าภรรยาเขาถูกทำร้ายคุณปล่อยให้เป็นเรื่องของสามีเขา นะ ถ้าภรรยาเขาถูกทำร้ายปล่อยให้เป็นเรื่องของสามีเขา นะครับ คุณจะอ้างความสนิทกับสามีของเขาเนี่ย นะฮะ เพื่ออ้างบันดาลโทสะต่อคนที่มาข่มเหงภรรยาเนี่ย ไม่ได้ทีเนี้ยคนที่จะอ้าง ว่าถูกข่มเหงได้ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือตัวสามีที่ชอบด้วยกฎหมายถูกไหมครับ กระทำต่อภรรยานะฮะถือว่าข่มเหงสามีด้วยนะฮะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันใช่ไหมฮะความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันนะครับ แต่กระทำต่อภรรยานะครับถือว่าเป็นการข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมต่อสามีใช่ไหมฮะแต่ไม่ถือว่าเป็นการข่มเหงเพื่อนสนิทของสามีด้วยประเด็นนี้ระวังให้ดีๆนะครับ นะไม่ถือว่าเป็นการข่มเหงเพื่อนสนิทของสามีด้วยนะครับเช่นนี้เนี่ยเพื่อนสนิทของสามีก็อะไรเอ่ย ก็ไม่สามารถอ้างนะครับเพื่อเป็นเหตุบันดาลโทสะตามมาตราเจ็ดสิบสองได้